สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ประกาศ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่แปด ข้อหนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่แปด สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยมีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ แปดจุดเจ็ดสอง บาท ข้อ สอง การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง เมื่อคำนวณส่วนต่างจากราคาเป้าหมายกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามข้อหนึ่งแล้ว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในครั้งนี้สูงกว่าราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ แปดจุดห้าศูนย์ บาท จึงไม่มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกร ประกาศณวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ บอก เล่า ความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ